สวัสดีครับ สุขศึกษา ม.หนึ่ง กับครูตังในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของระบบต่อมไร้ท่อกับการเจริญเติบโตของวัยรุ่นนะครับ ระบบต่อมไร้ท่อคืออะไร ระบบต่อมไร้ท่อเนี่ยคือระบบที่ประกอบด้วยต่อมไร้ท่อที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งต่างๆของร่างกาย ซึ่งต่อมดังกล่าวเนี่ยจะทำหน้าที่ผลิตสารเคมีที่เรียกว่าฮอร์โมนเนี่ยเพื่อไปกระตุ้นให้อวัยวะในร่างกายเนี่ยทำงานแล้วก็มีการเจริญเติบโตได้ตามปกตินั่นหมายความว่าถ้าระบบต่อมไร้ท่อเราผิดปกติไปการเจริญเติบโตของร่างกายของเราเนี่ยก็จะผิดปกติตามไปด้วยนะครับ อ่าต่อมาอ่าฉันคือใครเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ย จดบันทึก ข้อความแล้วก็ลองทายดูว่า ในข้อความต่อไปเนี้ย อ่าคืออะไร อ่าฉันทำให้การขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยเป็นไปด้วยดีฉันสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตฉันสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถ มีน้ำนมให้บุตรกินได้อ่าเพราะฉะนั้นฉันคือ ต่อมาฉันมีรูปร่างแบนๆคล้ายหมวก ฉันสร้างฮอร์โมนที่กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยพร้อมในการทำงานฉันสร้างฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญอาหาร อ่าเพราะฉะนั้นฉันคือ ต่อมาฉันสร้างฮอร์โมนไทรอกซิน ฉันอยู่ใกล้ๆกล่องเสียงและหลอดลมฉันควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายเธอให้เป็นปกติ เพราะฉะนั้นฉันคือ ต่อมาฉันอยู่ติดสนิทกับต่อมไทรอยด์ฉันรักษาความเป็นกรดเป็นด่างให้กับเธอฉันสร้างฮอร์โมนที่ควบคุมแคลเซียมในเลือดเพราะฉะนั้นฉันคือ ฉันสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือเทสโทสเตอโรนฉันสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยมีลูกกระเดือกแหลมฉันสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงเสียงเล็กผู้ชายเสียงใหญ่เพราะฉะนั้นฉันคือ ฉันมีกลีบสองกลีบคล้ายพีระมิด ฉันควบคุมระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเธอฉันใหญ่ตอนเธอเป็นเด็กฉันเล็กตอนเธอเป็นผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นฉันคือ ฉันมีผลต่อโรคเบาหวานฉันสร้างฮอร์โมนที่ควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกายฉันขาดไปเมื่อไหร่น้ำตาลในเลือดเธอเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไกลโคเจนไม่ได้เพราะฉะนั้นฉันคือ อ่าอีกเกมนึงนะครับเกมขีดเส้นโยงข้อความที่สัมพันธ์กันอ่ามีต่อมใต้สมองต่อมไทรอยด์ต่อมพาราไทรอยด์ต่อมไทมัสต่อมหมวกไตรังไข่แล้วก็อัณฑะอ่าให้นักเรียนโยงเส้นให้มันสัมพันธ์กันว่าแต่ละต่อมเนี่ยทำหน้าที่อะไรสร้างอะไรควบคุมอะไร อ่าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันแล้วก็ ย้อนกลับมาทำ ลองทำกันดูนะครับ อ่าเรามาเรียนรู้เรื่อง ระบบต่อมไร้ท่อกันก่อน อ่า นี่คือตำแหน่งที่สำคัญของต่อมไร้ท่อเนี่ยจะมี อยู่ ประมาณนี้ อ่า อันดับแรกเลยคือต่อมใต้สมอง อ่า อยู่ตรงสมอง อันดับต่อมาต่อมไทรอยด์แล้วก็ต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยอาจจะอยู่ตรงช่วง ลำคอของเรา ต่อมา ต่อมไทมัสอาจจะอยู่ตรงช่วงกลางอก ต่อมหมวกไต ต่อมที่อยู่ในตับอ่อน อ่า ของผู้ชายก็จะเป็นอัณฑะของผู้หญิงก็จะเป็น รังไข่ อ่า ในสไลด์นี้หน้านี้ อ่า ครูจะพูดถึง อ่า ในสามส่วนคือต่อม พาราไทรอยด์ต่อมไทมัส แล้วก็ต่อม ที่อยู่ในตับอ่อน อ่า ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปพูดในสไลด์ถัดไป อ่า ต่อมพาราไทรอยด์เนี่ย อ่า ชื่อเขาคล้ายๆกันกับ ต่อมไทรอยด์เนาะ อ่า ต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยจะทำหน้าที่ อ่า อยู่ตรง อ่า ตรงลำคอของเรา ทำหน้าที่ควบคุมกรดด่าง อ่า ควบคุมกรดด่าง แล้วก็ อ่า สร้างฮอร์โมน อ่า ที่ควบคุม แคลเซียม ในเลือด อ่า นี่คือ หน้าที่ของพาราไทรอยด์ ต่อมาต่อมไทมัส อ่า ต่อมไทมัส อ่า ต่อมไทมัสเนี่ยจะอยู่ตรงกลางอกของเรา อ่า ต่อมไทมัสเนี่ย จะผลิต อ่า ทำหน้าที่ผลิต ไทโมซิน ฮอร์โมนที่ชื่อไทโมซิน อ่า ทำหน้าที่ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา อ่า สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเรา แต่ ต่อมนี้ สร้างภูมิคุ้มกันโควิดให้เราไม่ได้ เพราะอะไร เพราะต่อมนี้จะเจริญเติบโตแค่ อยู่ในช่วงทารกถึงหกปีนั้น อ่า ต่อมนี้จะโตแค่ทารกถึงหกปี พอถึงหกปีปุ๊บ ต่อมจะสลายไป สลายหายไป พอโตขึ้นมาเราก็ไม่มีต่อม ที่ชื่อว่าต่อมไทมัสแล้ว อ่า ต่อมนี้จะ โตตอนที่เราเป็นเด็ก ตอนเด็กๆเนี่ยโตมากเลย อ่า สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราในตอนทารกตอนถึงหกปี พอถึงหกปีปุ๊บ อ่า ต่อมนี้ก็จะลดลง ลดลงเรื่อยๆ แล้วก็สลายหายไปในที่สุด อ่าส่วนในสไลด์นี้สุดท้ายก็คือ ต่อมที่อยู่ในตับอ่อนอ่าต่อมที่อยู่ในตับอ่อนเนี่ย อาจจะทำหน้าที่ อ่ะโยงมาหน่อย ต่อมที่อยู่ในตับอ่อนเนี่ยทำหน้าที่ควบคุม อ่าทำหน้าที่ควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือดนั่นเอง อ่า อันนี้คือหน้าที่ของสามต่อมนี้เดี๋ยวต่อมอื่นๆเราจะไปดูในสไลด์ถัดไปกันนะครับ อ่าต่อมไทรอยด์ต่อมพาราไทรอยด์ต่อมไทมัสต่อมหมวกไต ต่อมที่อยู่ใน ตับอ่อนอ่าอัณฑะรังไข่แล้วก็ต่อมใต้สมองเนี่ยนี่คือต่อม ไร้ท่อที่สำคัญสำคัญในร่างกายของเราอ่าเรารู้ไปแล้วว่าต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยควบคุมกรดด่างสร้างฮอร์โมนควบคุม แคลเซียมในเลือด อ่าต่อมไทมัสเนี่ยอ่าผลิตไทโมซินสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราแต่ว่าจะอยู่ได้แค่ หนึ่งถึงหก ปีทารกถึงหกปีอ่าจะโตตอนที่เราเป็นเด็ก พอเราโตขึ้นมามันก็จะเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็หายไปอ่ามันก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เราป้องกันโควิดในตอนนี้ไม่ได้เพราะเราอายุเกินหกปีแล้วมันสลายหายไปแล้ว อ่าอีกต่อมนึงก็คือต่อมที่อยู่ในตับอ่อนอ่าจะผลิต ฮอร์โมนที่ควบคุมน้ำตาลในเลือดของเรา อ่าต่อมาต่อมใต้สมอง อ่าต่อมใต้สมองเนี่ยอยู่ตรงสมองเลยอยู่ในส่วนของสมองของเราอ่าควบคุมการสร้างฮอร์โมนของต่อมไร้ท่ออื่นๆในร่างกายอ่านี่มันคุมทุกอย่างเลยคุมในร่างกายของเราเลยเพราะถ้าสมองเราไม่ได้สั่งการมาอ่าต่อมต่างๆมันก็ไม่ทำงาน สมองเราก็ต้องสั่งการมา อ่าผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางเพศของวัยรุ่นอ่าผลิตฮอร์โมน เพศชายเพศหญิงแต่มันก็ผลิตได้น้อยกว่าต่อมเพศโดยตรงอ่าผลิตได้นิดหน่อย อ่าฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโตของต่อมเพศอ่า ฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโตนี่คือหน้าที่ของต่อมใต้สมอง ควบคุม อ่า ควบคุมการทำงาน ของต่อมไร้ท่ออื่นๆในร่างกาย อ่าผลิต ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตและก็พัฒนาการของวัยรุ่นอ่าก็คือ อ่าฮอร์โมนที่เจริญเติบโตของเพศอ่าพอโตขึ้นเราผู้ชายมีอสุจิผู้หญิงมีอ่ารังไข่ อ่าฮอร์โมนกระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกายนี่คือหน้าที่ของต่อมใต้สมอง ต่อไป อ่าต่อมหมวกไตอ่าตรงนี้อยู่ที่ไตแน่นอนพออยู่อ่าชื่อต่อมหมวกไตต่อมหมวกไตเนี่ยผลิตฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของร่างกายและก็การพัฒนาการของฮอร์โมนทางเพศ อ่า กลูโคคอร์ติคอยด์ฮอร์โมนอ่ากลูโคคอร์ติคอยด์ฮอร์โมนเนี่ย ทำหน้าที่ เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด อ่าเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดลดการอักเสบของร่างกาย อ่าเมื่อกี้ตับอ่อน ควบคุมน้ำตาลอ่าอันนี้ ตัวนี้เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด อ่ากลูโคคอร์ติคอยด์ แล้วก็ลดการอักเสบของร่างกายถ้าเรามีบาดแผลอะไรอ่ามันก็จะลดการอักเสบของร่างกาย โอ้ย อ่าต่อมา มิเนรา ลูคอร์ติคอยฮอร์โมนมิเนราลูคอร์ติคอยฮอร์โมนกับฮอร์โมนเพศอ่ามิเนราเนี่ย เปลี่ยนสีหน่อยมิเนรา อ่ามิเนราสีน้ำเงินอ่าจะรักษา สมดุลในน้ำ อ่าสมดุลน้ำในร่างกาย อ่าสมดุลน้ำในร่างกาย แล้วก็กระตุ้น ท่อไต ให้ดูดซึม น้ำกับโซเดียม ดูดซึมซึม ดูดซึม น้ำแล้วก็โซเดียม อ่า อ่า มิเนราลูคอร์ติคอย ฮอร์โมนเนี่ยอ่ารักษาสมดุลน้ำในร่างกายอ่ากระตุ้นท่อไตเนี่ยให้ดูดซึมน้ำแล้วก็โซเดียม ต่อมา อ่าฮอร์โมนเพศ อ่า มันทับกันเดี๋ยว ดึงใหม่ ดึงนี้ขึ้นไปข้างบน ดึงโยงไปนี้แล้วกัน อ่ะเขียนใหม่ให้ มิเนราลูคอร์ติคอยเนี่ยอ่ะ รักษาสมดุลน้ำ อ่ะ กระตุ้น ท่อไต ให้ดูดซึม น้ำ บวกโซเดียมอ่ะก็คือพวกเกลือนั่นเอง ทำไมเขาพูดว่าอ่ากินเค็มเยอะๆไตทำงานหนักอ่าก็เพราะถ้าเรากินเค็มไปเยอะๆเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละ ที่ต่อมหมวกไตนี่แหละมันก็ต้องทำงานหนักเพื่อให้ท่อไตเนี่ยอ่าดูดซึมน้ำกับโซเดียม หรือดูดซึมเกลือออกไป อ่า ต่อมาฮอร์โมนเพศนะก็จะมีเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนแอนโดรเจนอ่าแต่ก็คือต่อมหมวกไตเนี่ยมันก็จะผลิตได้น้อยกว่าต่อมเพศแน่นอน ต่อมาต่อมไทรอยด์อ่าเมื่อกี้เรารู้จักพาราไทรอยด์ไปแล้ว อ่าเรามาดูต่อมไทรอยด์ต่อมไทรอยด์เนี่ยจะผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าไทรอกซิน อ่าฮอร์โมนไทรอกซิน อ่ามีหน้าที่ ควบคุมการใช้พลังงานของร่างกาย อ่าควบคุมการเผาผลาญของอาหาร อ่าถ้ามีการทำงานที่ผิดปกติไปเนี่ยอ่าร่างกายจะแคระแกร็นสติปัญญาต่ำ อ่าทำไมมันเร็วอ่ะ ต่อมไทรอยด์อ่าหน้าที่ อ่าหน้าที่ ควบคุมการใช้พลังงาน ในแต่ละวันของร่างกายของเราอ่าเราวิ่งเล่นเราเดินเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่เราทำกิจกรรมในแต่ละวันไปเท่าไหร่อ่าต่อมไทรอยด์เนี่ยจะควบคุมการใช้พลังงาน ในแต่ละวัน อ่าควบคุมการเผาผลาญ อาหาร อ่าเรากินอาหารเข้าไป ร่างกายเราย่อยเราเผาผลาญอะไรไปบ้าง เราใช้ อะไรมาทำให้มีพลังงานอ่าควบคุมโดยต่อมไทรอยด์ อ่าถ้ามันทำงานผิดปกติไปถ้าต่อมไทรอยด์เราทำงานผิดปกติไป อ่าไม่สามารถ ผลิต ไม่สามารถผลิต อ่าไม่สามารถผลิตฮอร์โมนไทรอกซินได้อ่าร่างกายก็จะ แคระแกร็นอ่าตัวเล็กๆอ่าสติปัญญาก็จะลดน้อยลงอ่าตัวเล็กแคระแกร็นการเจริญเติบโตไม่สมบูรณ์เต็มที่ อ่ะ ต่อมาสุดท้ายต่อมเพศต่อมเพศเนี่ย จะมีอยู่สองส่วนผู้ชายก็จะเป็น อัณฑะผู้หญิงก็จะเป็นรังไข่ ผู้หญิงเป็นรังไข่ ควบคุมการกระตุ้นการเจริญเติบโตก็พัฒนาการของเพศชายเพศหญิง เราโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ต่อมเพศก็เริ่มทำงานเราผู้ชายก็เริ่มมีอสุจิผู้หญิงก็สามารถตกไข่ได้มี เริ่มมี ประจำเดือนสามารถมีบุตรได้นี่คือการทำงานของต่อมเพศ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชาย ผู้ชายสามารถสร้างอสุจิได้ อันนี้คือ สร้างเซลล์สืบพันธุ์ของผู้ชายก็คือสร้างอสุจิของผู้หญิงก็คือ สร้างไข่ ในเพศหญิง สร้างฮอร์โมนต่างๆโปรเจสเตอโรน เทสโทสเตอโรน เอสตราดิโอลแล้วก็ฟอลลิคิวล่า อันไหนมีของผู้ชายฮอร์โมนไหนเป็นของผู้ชายฮอร์โมน อ่ะมีของผู้ชายเนี่ยมีฮอร์โมนเดียวก็คือ ฮอร์โมน อ่าฮอร์โมนนี้ เทสโทสเตอโรนอ่านี้เป็นของผู้ชาย อ่า ส่วนอีกสอง สองตัวโปรเจสเตอโรน อ่า เอสตราดิโอนหรือแล้วก็มีตัวนึงก็คือเอสโตรเจน อ่าอันนี้คือของผู้หญิง อ่า เทสโทสเตอโรนนี่คือของผู้ชาย ส่วนที่เหลือ อ่าไปเป็น ของผู้หญิงหมดเลย อ่า ถ้า เราเคยได้ยินไหมว่าอ่าพอ อ่า เพศ อ่าผู้ชายที่อยากเป็นผู้หญิงหรือผู้หญิงอยากเป็นผู้ชายอ่าเขา take ฮอร์โมนกันก็คือนี่แหละเขาก็จะ หาอะไรที่มันที่มีฮอร์โมนที่เกี่ยวกับ ผู้หญิงเช่น เราอยาก เราเป็นเพศที่สามเราเป็นอ่าเราอยากเป็นผู้หญิงเราอยากมีหน้าอกเราอยากมีที่หญิง เราเป็นผู้ชายเรามีแค่ เราเป็นผู้ชายเรามีแค่อ่าเทสโทสเตอโรน อ่าให้เรามี อัณฑะสามารถผลิตรังไข่ได้อ่าสร้างไข่สร้างอสุจิได้ ไม่ใช่สร้างรังไข่ดิสร้างอสุจิได้อ่าเป็นผู้ชายสร้างอสุจิได้เทสโทสเตอโรนมีหนวดมีเคราอ่าฮอร์โมนนี้ทำให้มีหนวดมีเครามี อ่าแขนขา มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกล้ามเนื้อใหญ่โตอ่าแต่ถ้าเราอยาก เป็นผู้หญิงอ่าเราก็ต้อง take ฮอร์โมน take ฮอร์โมนก็คือเราก็เนี่ย อ่าไปหา พวกเนี้ย โปรเจสเตอโรนเอสโตรเจนอ่ากินเข้าไป กินเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ย มีฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ย มาแทนฮอร์โมนของผู้ชาย เพื่อทำให้เราเนี่ยมีหน้าอกที่ใหญ่ขึ้นผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเอสโตรเจนเนี่ยอ่าก็ทำให้มีหน้าอกใหญ่ขึ้นอ่าสร้างรังไข่ได้ มีความ มีลักษณะอ่าท่าทางเป็นผู้หญิงผมยาวอ่านี่คือฮอร์โมนที่เกี่ยวกับผู้หญิงอ่าผู้ชายที่อยาก เป็นผู้หญิงอ่าเขาก็ take ฮอร์โมนนี้เข้าไป อ่าการบำรุงรักษาต่อมไร้ท่อ ไม่ได้ยากเลยอ่าหนึ่งเลย อ่าหนึ่งเลยก็คือกินอาหารให้ครบห้าหมู่ เรากินอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปร่างกายเราก็จะได้รับสารอาหารครบอ่ามีวิตามินเกลือแร่คาร์โบไฮเดรตโปรตีนต่างๆอ่าเราได้อาหารครบร่างกายเราก็จะเจริญเติบโต ต่อมไร้ท่อต่างๆมันก็จะ เจริญเติบโตได้ดีอ่าดื่มน้ำวันละ หกถึงแปด แก้ว อ่าออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ดื่มสุราอ่าหลีกเลี่ยง อ่าสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษอ่าเช่นถ้าตอนนี้มีโควิดใช่ไหมเราติดโควิดขึ้นมาร่างกายแล้วก็ทรุดโทรมในระบบต่างๆระบบต่อมไร้ท่อ อ่ามันก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมไม่สามารถ กลับมาแข็งแรงได้ อ่า อ่าสุดท้ายก็คือคิดบวกมองโลกในในแง่ดีอ่ามีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอ่ามันก็ส่งเสริมให้ระบบต่างๆในร่างกายระบบต่อมไร้ท่อเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ อ่าสุดท้ายเรามาดูเฉลยกันว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่เราจะเรียนรู้กันไปเนี่ยที่มีคำถามฉันคือใครเนี่ยอ่ามีคำตอบว่าอะไรบ้าง อ่าฉันทำให้ร่างกายขับถ่ายปัสสาวะเป็นไปด้วยดีฉันสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายของเธอเนี่ยเจริญเติบโตฉันสร้างฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยสามารถมีบุตรได้ มีนมมีน้ำนม อ่าเพราะฉะนั้นฉันคือ ฉันคืออ่าต่อมใต้สมองหรือต่อม พิทูอิทารี อ่านี่คือ ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ พิทูอิทารีก็คือต่อมใต้สมองอ่าทำงานก็คือทำให้ร่างกายเจริญเติบโต อ่าควบคุมการทำงานของระบบขับถ่าย ต่อมา ฉันร่าง ฉันรูปร่างแบนๆคล้ายหมวกฉันสร้างฮอร์โมนที่ทำงาน ร่างกายเนี่ยพร้อมในการทำงานแล้วก็สร้าง ฮอร์โมนที่ควบคุมการเผาผลาญอาหารอ่า เพราะฉะนั้นฉันคือ อ่าต่อมหมวกไต ข้อต่อไปฉันสร้างฮอร์โมนไทรอกซินฉันอยู่ใกล้ๆกล่องเสียงแล้วก็หลอดลมฉันควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายเธอให้เป็นปกติ อ่าเพราะฉะนั้นฉันคือ อ่า ไทรอยด์อ่าเพราะมันสร้างฮอร์โมน ไทรอกซิน อ่าอยู่ใกล้ๆกล่องเสียงแล้วก็หลอดลม ต่อไป ฉันอยู่ติดสนิทกับต่อมไทรอยด์อ่าข้อนี้มารู้เลยอยู่สนิทติดกับต่อมไทรอยด์ก็คือต่อม พาราไทรอยด์อ่าลดความเป็นกรดเป็นด่าง อ่าฮอร์โมนที่ควบคุมแคลเซียมในเลือด ต่อไปฉันสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือเทสโทสเตอโรนอ่าฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือ เทสโทสเตอโรนก็คือฮอร์โมนเพศแสดงว่าข้อนี้ก็ต้องตอบ ต่อมเพศอ่าสร้าง ฮอร์โมนที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยมีลูกกระเดือกแหลมฮอร์โมนที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีเสียงเล็กแล้วก็เสียงใหญ่ ต่อไป มีสองกลีบคล้ายพีระมิดฉันควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน ในร่างกายอ่าใน ใหญ่ตอนที่เธอเป็นเด็กแล้วก็เล็กตอนที่เธอเป็นผู้ใหญ่แสดงว่า ฉันคือต่อมไทมัสอ่าก็เพราะว่า มันจะโตได้แค่หนึ่ง ทารกถึงหกปีนะพอโตเราอายุมากขึ้นมันก็จะเล็กลงไปเล็กลงไปแล้วก็สลายหายไปเอง ต่อไปฉันมีผลต่อโรคเบาหวาน สร้างฮอร์โมนที่ควบคุมปริมาณน้ำตาลในร่างกาย ขาดไปเมื่อไหร่น้ำตาลในเลือดเธอก็จะกลาย ไกลเจนไม่ได้ อ่าควบคุมปริมาณน้ำตาลในเลือด ก็คืออ่าต่อมที่อยู่ในตับอ่อนนั่นเอง ต่อมาเกมหนึ่งเกมโยงข้อความให้สัมพันธ์กัน ต่อมใต้สมอง เราจะโยงกับอะไรดีนะ อ่าต่อมใต้สมอง อ่าคำตอบก็คือ ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย ต่อมาต่อมไทรอยด์ต่อมไทรอยด์น่าจะเป็นอ่าหลั่งฮอร์โมนไทรอกซิน ต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนไทรอกซิน ต่อมาข้อสามต่อมพาราไทรอยด์ต่อมพาราไทรอยด์ก็คืออ่าควบคุมปริมาณแคลเซียมในเลือด ข้อสี่ต่อมไทมัส อ่าควบคุมการทำงาน สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายตอนที่เราเป็นเด็กตอนทารก หนึ่งถึงหก ขวบอ่ามันมี สร้างภูมิคุ้มกันให้เราโดยต่อมไทรอยด์ต่อมไทมัส ต่อมาต่อมหมวกไต อ่าต่อมหมวกไตก็คือสร้างฮอร์โมนอะดรีนาลีนอ่ากระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสูบฉีดอะดรีนาลีนเข้าไปตื่นเต้นรู้สึกตื่นเต้นดีใจอ่าฮอร์โมนอะดรีนาลีนต่อมหมวกไตเป็น ตัวผลิต ต่อมารังไข่รังไข่ก็ผลิตไข่แล้วก็ควบคุมลักษณะความเป็นผู้หญิง สุดท้ายอัณฑะก็คืออ่าสร้างตัวอสุจิแล้วก็ สร้างฮอร์โมนเพศชายอ่าสำหรับวันนี้นะครับ ระบบต่อมไร้ท่อ จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมจดบันทึกทบทวนเรียนแล้วก็ ดูแลสุขภาพ ป้องกันใส่แมสออกไปไหนล้างมือใส่แมสทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับวันนี้